เห็นข่าวเหมือนกันนะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เรื่องของจะเอาทางฝั่งไอ้เนี่ย ลิซานโดมาร์ติเนสครับ ไปยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ในตำแหน่งแบ็กซ้ายในการปรับบทบาทในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
อืม
เห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าสมมติเอาลิชาลิซานโดมาร์ติเนสไปยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หรือไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้าย เรเซอร์เบนคิดว่าไงบ้างกับกรณีนี้
ผมว่าเสี่ยง คือผมไม่ได้ห่วงลิซานโดมาร์ติเนสเลยนะ ในการจะเล่นแบ็กซ้ายหรือว่ากลางรับ แต่เราลองมองภาพนะครับว่าสมมติเลยนะ ผมมองว่าสมมตินะครับ คุณได้มาสลาอุยมาแบ็กขวา เลนี่โยโรกลับมา ยืนคู่กับเดลิก แม่งไม่เคยเล่นด้วยกันเลย บอลอังกฤษไม่เคยเล่น แล้วแบ็กซ้ายสมมุติว่าเป็น อ่ะ ลุคชอก็ได้ ผมห่วงนะครับ เพราะว่าบอลมันไม่เคยเล่นด้วยกันเลย และไม่เคยเล่นในบอลอังกฤษด้วยกันเลยอ่ะ แล้วมาเล่นน่ะ
อืม
ผมกลัวมันจะรวนนะ นะฮะ แม้ว่าเราจะเห็นว่าเฮ้ยโยโร่อ่ะปีท่านก็ก็ดีแต่ข้อข้อพลาดมันก็ยังมีอยู่ แล้วมันเป็นมันยังเป็นดาวรุ่งอยู่ ผมรู้สึกว่าลิชาควรจะเป็นแกนหลักในตำแหน่งเซนเตอร์มากกว่าครับ ฉีกไปเล่นแบ็คผมก็ไม่เห็นด้วย เพราะผมรู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดพอมีลิชาตรงกลางอ่ะมันคือ มันคือตัวบิวอัพเกมขึ้นไปเลยอ่ะ มันคือตัวที่พาบอลขึ้นไป ตัวที่กล้าเล่น ตัวที่ครองบอลเท้า ผม ผมจะอิงกับว่าแนวรับที่มันดีอ่ะ มันควรมี stopper แล้วก็ cover
อืม
ตัวชนกับตัวดักทางอ่ะ อ่ะแปลง่ายๆอ่ะ
ลิโอวิดิช ลิโอวิดิช นึกภาพนั้น
อ่าใช่ไหมอ่ะ อ่า ประมาณนั้น หรือจะเป็น อ่ะ ถ้าเป็นลิเวอร์พูลยุคก่อนก็มาติปกับฟานไดค์ อารมณ์ประมาณนั้น
อืม
ถูกไหมฮะ ลูเบนดิอาส จอห์นสโตน อารมณ์ประมาณนั้น ถ้าเรามอง มองในมุมนั้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมว่ายังไงอะลิชามันก็คือเป็น มันต้องเป็นตัวหลักอะ แล้วยังไงอะ ผมว่าตัวของเทนฮากอะ เขา เขาเซตระบบคือลิชาไม่ได้เป็นตัวออกบอลน่ะ และคือเอาง่ายๆถ้าเดอริกคู่กับโยโรผมรู้สึกว่ามันยังใหม่เกินไป หรือแม้กระทั่งถ้าเป็น ถ้าเป็นแม็กควายยืนคู่กับเดอริกก็ได้ ผมกลัว ผมกลัวว่ามันจะเข้าอีล็อบเดิมว่าเป็นลินเดเลิฟกับแม็กควายในสไตล์เดียวกันน่ะ ความที่มันไม่เข้าใจกัน ผมรู้สึกว่าถ้าชั่วคราวพอได้ ผมว่าจริงๆอ่ะ แค่แมนยูไนเต็ดหาตัวเบอร์หกมาเล่นก็จบครับ คุณไม่ควรเอากองหลังที่ตัวหลักของโค้ชอ่ะ แล้วแม่งเล่นดี ผมใช้ว่ากองหลังที่แม่งเล่นดีอ่ะ ที่สุดอ่ะของแมนยูไนเต็ดอ่ะ
อืม
ถ้ามันถ้าเขาฟิตอ่ะ มันคือการแก้ปัญหา แล้วคุณจะแก้ปัญหาทำไม เมื่อคุณมีเวลาในการที่จะเสริมนักเตะได้ ผมเลยไม่เห็นด้วยครับ ไม่เห็นด้วยอย่างแรง
อืม
โอเค เห็นด้วย เห็นด้วย
ครับ
มันจะเสียประโยชน์มากที่สุดเนาะกับการเอาตำแหน่งเซนเตอร์ที่มันจะเป็นเซนเตอร์ของทุกๆอย่าง
ครับครับ
ไม่เป็นทำให้เกมรับเหนียวมากยิ่งขึ้น อ่ะ มี คอยค้ำตัวใหม่อย่างเรนี่โยโรมา หรือว่าเป็นมาไทเดลิกเองก็ตามถ้ามานะครับ มันก็มีตัวประคองอยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็จะทำให้ตำแหน่งอื่นๆเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าลิซานโดมาร์ติเนสมันเป็นคนเล่นบอลกับพื้นได้ดี เป็นคนบิวอัพเกมได้ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ซีโอล่ะครับซีโอแนส
อืม
ในฐานะที่
คือ
สนิทกับเทนฮากมากๆ อย่างเงี้ย คุณมีอะไรจะบอกกับเอริกเทนฮากไหม ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาลิซานโดมาร์ติเนสไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือแบ็กซ้ายครับ
ลิซานโด มาร์ติเนซ กลางรับเนี่ยเป็นทฤษฎีแฟนบอล <chuckles> เมืองไทย มานานแล้ว จริงๆรู้สึกลินเดเลิฟกลางรับมั้ง ลินเดเลิฟคือ
เหมือนเรนเดอร์เลิฟเรนเดอร์เลิฟก่อน
ลินเดเลิฟ ลินเดเลิฟคือทฤษฎีแฟน แฟนผีชาวไทยเลยนะ ยืนกลางรับเนี่ย ปรากฏว่ารู้สึกเทนฮากเคยลองแล้วมั้ง นานแล้ว ซีซั่นก่อนๆน่ะเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้จริงจังมาก ประเด็นก็คือเหตุผลแรกเนี่ย เบนพูดไปหมดแล้ว นี่คือเซนเตอร์ที่ อ่ะ เราตัดเรื่องเกมรับไปด้วยนะ เอาเกมรุกนี่คือตัวออกบอลที่แบบ คือถ้าเราไม่อยากเห็นโอนาน่าสาดยาวแล้วเสีย ซึ่งแฟนบอลบ่นกันไปในเกมเจอ เอ่อ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ สังเกตว่าพอลิชาลงเนี่ย โอนาน่ากล้าเล่นบอลสั้น พอลิชามันบิวอัพได้นะครับ อันนี้คืออย่างแรกแล้วแบบ เทนฮากเนี่ยคาดหวังกับบอลบิวอัพของลิชามากในแดนล่าง ฉะนั้นจับไปเล่นกลางรับเนี่ยต้องถามก่อนว่าแล้วใครจะขึ้นบอลจากข้างล่างขึ้นมา เพราะว่าถ้าเอาไปข้างบนเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนมันก็ต้องเรียกจากข้างล่าง ถ้าข้างล่างขึ้นไม่ได้มันก็ต้องสาด ถามว่าสาดไปตรงกลางลิชาความสูงเท่าไหร่เก็บได้ไหมนั่นก็เรื่องนึงนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือไอ้ทฤษฎีเอากลางเอากองหลังไปเล่นกลางรับเนี่ยโดยเฉพาะกองหลังที่ออกบอลดีไปเล่นกลางรับเนี่ย มันต้องคุยว่า เอ่อ โอเคแหละ เราจะชอบบอกว่าเนี่ยประตู เอ่อ เขาเรียกว่าไง หน้าที่หลักคือต้องเซฟประตูถูกไหม อ่ะ แบ็ค หน้าที่หลักคือต้องเล่นเกมรับถูกไหม อ่ะ กองหน้า หน้าที่หลักต้องยิงประตูถูกไหม คือหน้าที่กองกลางเนี่ย อ่ะ คำว่ากองกลาง มันก็ต้องมีส่วนกับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก แม้ว่าจะเป็นกลางรับก็ตาม แต่เวลาต้องขึ้นไปบุกเนี่ย ถามว่ากลางรับกับเซนเตอร์แบ็กกับพี่โฟน ก็ต้องถามว่าใคร
อืม
ใคร ใครที่ใช้คำว่าพอที่จะเล่นเกมรุกได้ทำธรรมชาติมาก อันนี้คือโดยทั่วไปนะเบนถูกป่ะ โดยทั่วไปแล้วมิดฟิลด์อ่ะ สัญชาตญาณของมิดฟิลด์อ่ะ มันก็ต้องพร้อมที่ไปเล่นเกมรุกมากกว่า คำถามคือ สมมุติว่า อ่ะ กลับไปที่ทฤษฎีแฟนบอลนะ เอาลินเดเลิฟเล่นกลางรับ เรานึกภาพออกไหม ที่ลินเดเลิฟเติมขึ้นไปเลี้ยงบอลหน้ากรอบเขตโทษ ล็อกหลบสองสามคนแล้วยิง เรานึกไม่ออก ฉะนั้นในมุมนึงคือ ไอการเอากองกองหลังไปเล่นกลางรับ ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย ไอ้กลางรับตรงนั้นมันต้องขึ้นไปบุกอ่ะ มันทำได้หรือเปล่า แต่อันนี้ในมุมแค่ตรงนี้ ฉะนั้นไอ้ทฤษฎีที่เอากองหลังออกบอลดีไปยืนกลางรับเนี่ย อ่ะ แฟนบอลคิดได้นะครับ แต่ แต่ขณะโดยเฉพาะนักเตะแบบลิซานโด มาร์ติเนซ ซึ่งมันตัวออกบอลแดนแรกเบอร์หนึ่งเนี่ย ผมเลยคิดว่าอาจจะ อ่ะ เราสามารถเขาเรียกว่าไง วิเคราะห์ในมุมของแฟนบอลได้ แต่ความเป็นจริงอ่ะ เกิดขึ้นยากมากครับ ยังไงก็เป็นเซนเตอร์ เซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนะครับ
อืม